แล้วก็
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ
ก็
appendicular skeleton นะคะ
แล้วก็ตรงเอ่อเขาเรียกอะไร
ก็จะมี appendicular skeleton ก็คือรยางค์อันนี้ก็คือเป็นรยางค์ขาหน้านะคะแล้วก็เป็น
ตรงเนี้ย อะไรนะตัวตรงสืบพันธุ์อะ ที่มันเป็น
รยางค์ขาหลังนะคะ
สี่คำที่ที่เต้ยจำไม่ได้
เรามาดูในส่วนของรยางค์ขาหน้านะคะ
pelvic girdle
ก็คือกระดูกชิ้นที่เป็นลักษณะเหมือน
Pelvic girdle
อ่าฮะ
สามเหลี่ยมนะคะ ชิ้นนี้คือกระดูก scapula หรือว่ากระดูกสะบักนะคะ
แล้วก็ต้นขา ต้นขาหลัง
ชิ้นที่สองมัน
C
Femur
เป็นกระดูกต้นขาหน้านะคะ
femur
เราเรียกว่า humerus นะคะ
แล้วก็ patella
ชิ้นที่สามที่เราเรียนก็
Patella
พา
คือส่วนของกระดูกที่ต่อมาจาก
พา
patella
humerus เราเรียกกระดูก radius นะคะ
Patella
ใช่แล้วก็
หรือว่ากระดูกปลายขาหน้า แล้วก็อันนี้จะมีปลายเป็นกระดูก
อะไรอะไรตัวใหญ่อีกที
ulna นะคะ
Tibia
ในม้าเราเรียกว่า radioulna คือเราเรียกรวมกันเลยนะคะ radioulna จากนั้นก็จะเป็นส่วนของกระดูก
แล้วก็อันเล็กที่ที่มันเป็นสามอัน C ทู fibula
carpus นะคะ ก็จะเป็นข้อเล็กๆนะคะ
ที่มันยื่นออกมา
แล้วก็ในส่วนอันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นม้าเราจะเรียกว่า
ตรงเนี้ยตรงที่ยื่นมาอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไร cal
cannon bone นะคะ หรือว่ากระดูกลูกปืนใหญ่
ไม่ใช่แคลคูลัสนะ
โดยมีส่วนของ splint bone อยู่
ไอ เนี้ย
แคลเคเนีย
ข้างๆนะคะ ในสัตว์ชนิด
calcaneus
แคลคาเนีย
อื่นก็คือส่วนของ metacarpus นะคะ
อือฮึแล้วก็
จากนั้นก็จะเป็นส่วนของ
เหมือนเดิมเลยเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ก่อน
กระดูก proximal phalanx middle phalanx แล้วก็
พา
distal phalanx
คาเดีย
พาทาซัส
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรยางค์ขาหน้า
อือฮึ แล้วก็